น้ำท่วมใหญ่หลายท้องที่พบว่าสาเหตุหนึ่งคือโครงสร้างทางระบายน้ำและคูคลองที่ไหลผ่านทางหลวงมีไม่พอสำหรับให้น้ำไหลผ่านได้รวดเร็วและยังกลายเป็นสิ่งกีดขวางในบางครั้งเช่นน้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อปี 2543 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้แก้ไขอย่างเป็นระบบที่จะให้น้ำไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาได้สะดวกรวดเร็ว กรมทางหลวงจึงตรวจสอบพบว่าสามารถเปิดช่องเพิ่มช่องระบายน้ำพร้อมทั้งสร้างสะพานบนทางหลวงหมายเลข 414 ดอนน้ำกระจายบรรจบกับถนนลพบุรีราเมศปรากฏผลสำเร็จตามที่ทรงพระราชดำริไว้ทุกประการ และยังมีพระราชดำริว่าที่ควรจะทำก่อนน้ำท่วมคือการเตรียมการแก้ไขไว้ล่วงหน้า สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา